สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ เรื่องวัวผ่านรอบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นี่ผมเจอปัญหานะครับ เจอปัญหามา ผสมไม่ติดนะครับ2รอบนะครับ ตอนนี้เป็นที่3แล้วนะครับ ที่ผสมครั้งที่3แล้วนะครับ ดูครับ21วันนะครับ นี่ เพศหดหางเบียงนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ในการติดท้องประมาณ 70% นะครับ นี่ครับ ผสมมาตั้งแต่ฤดูร้อนนะครับ ผสมครั้งแรกไม่ติดนะครับ ครั้งที่2ล้างมดลูกนะครับ แล้วก็ ครั้งที่3นะครับ ผสมเทียมผมใส่ฮุตตันไป1หลอดนะครับ ไม่ติดนะครับ ครั้งที่4นะครับ เป็นครั้งที่4คือผสมฮุตตันนะครับ เวลาเดิมนะครับ ก็เลยบอกหมอว่าหมอ ใส่ให้ผม2หลอดเลยครับ หมอก็เลยใส่ให้2หลอดนะครับ ใส่ให้2หลอดก็ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ21วันแล้วนะครับนี่ ผมก็มั่นใจนะครับ ดูการกินเนื้อตัวของเขาก็เริ่มที่จะอ้วนนะครับ ผมว่าวัวตัวนี้น่าจะ ผ่านรอบแรกได้อย่างสบายๆครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าผมใส่ฮุตตันลงไป ใส่ฮุตตันลงไป ก็ ลูกที่2ก็ได้นี่ ลูกของโก้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนสายมาใส่สายพวกสายเอ็กซเรย์นะครับ สายเอ็กซเรย์กับสายวิน แม่ตัวนี้ก็เป็นลูก SK536 SK536 ก็เป็นลูกของวินนะครับ ผสมเทียมนะอย่าเพิ่งท้องครับ ผมก็หาสาเหตุครับ จับสัตว์นะครับ การจับสัตว์ผมก็ จับสัตว์แบบแม่นยำนะครับ จับสัตว์แบบแม่นยำนะครับ เพราะว่า แม่วัวตัวนี้นี่ผสมช่วงเช้าทั้ง3รอบนะครับ เพราะว่าอีกรอบหนึ่งก็ผมล้างมดลูกนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ จับสัตว์ก็ช่วงเช้าผสมช่วงเช้านะครับ ก็ผมก็สันนิษฐานน่าจะอยู่ที่น้ำเชื้อครับ น้ำเชื้อไม่มีการวิ่งครับ การจับสัตว์ก็ดี ระบบสืบพันธุ์ก็ดีนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันมาตรวจท้องกันดูครับ จะดูไป 21 วัน ก็มั่นใจแล้วครับว่าประมาณ 70% ในการที่จะมีเปอร์เซ็นต์ในการติดท้องนะครับ หรือว่าท่านใดที่ผสมไปแล้วก็ ลองสังเกตดูครับ ลองสังเกตดูพฤติกรรมแม่วัวนะครับ ดูพฤติกรรมแม่วัวว่า เนื้อตัวของเขาเปลี่ยนไปไหมกินเก่งไหมนะครับ อวัยวะเพศหดไหมหางเบียงไหมนะครับ นี่ก็เป็นลูกของโก้นี่ ตัวที่2นะครับ ตัวแรกก็ ทับตัวไว้นะครับ ก็เป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นลูกที่2เขา แต่ถ้าติดท้องตัวมาตัวนี้ก็เป็นตัวที่3นะครับ มันจะเป็นตัวที่3ติดฮุตตันมานะครับ นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม และก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ